สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Lambo Studio โยโยโย วันนี้อยู่กับ Roblox map อะไรวะ ดูข้างบน เดี๋ยวขอดูชื่อนะ Dinosaur Wood Mobile ว้าว มาเล่นกันดีกว่านะฮะ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนี้มานานมาก เฮ้ย ไม่ใช่ดิทำมานานแล้วแหละ แต่ว่าจะทำอยู่ก็เล่นไป2-3 เดือนแล้วแหละ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับว่า2-3 เดือนนี่ผมได้เท่าไหร่นะครับ หมด อันนี้ไม่มีเพิ่ม อันนี้ต้องเติมเท่านั้น อันนี้ก็เกือบละ เกือบนิดเดียว อันนี้เหลือไอ้แบ็คคิโอต้อง7,000เดี๋ยวเหลือตัวสุดท้าย ไอ้นี่เติมเหมือนกันโอ้โหเอาใส่ไอ้นี่เลย เอาเมสซี่นี่แหละนะฮะ reload ก่อน ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย ตัวใหญ่เลยเฮ้ย เฮ้ย มีฝูง อ้าว ว้าใจกันนี่ว้า จะฆ่ามันทำไม โอ้ เฮ้ยเรามาเป็นพวกกับมันหน่อยดิ มันให้หรือเปล่า ถ้าให้นี่ก็โคตรดีเกิน เปลี่ยนสีได้แล้วกัน กด เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาแล้วก็เปลี่ยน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  เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าไป นี่คือถิ่นฐานสีเขียว โอ้ย กินผักอร่อยแน่นอน นี่เงินเอาไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เปลี่ยนสีเลยแล้วกันจบ ไม่อยากเอาอะไรละ เปลี่ยนสีเขียวอ่ะเปลี่ยนกัน เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเอา ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวโดนว่า ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวโดนว่านะ เมื่อกี้เริ่มเปิดไมค์ซะงั้นนะเปิดไมค์เมื่อกี้ผู้ชมน่าจะได้ยินเสียง งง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 งอ๋อ เปลี่ยนฝั่งซะละเรียกมันอยู่ไอ้พวกนู้นละ ดำเขียวปิดเลย ย้ายกลุ่มย้ายกลุ่มย้ายกลุ่ม ย้ายกลุ่มย้ายกลุ่มเอา ไม่มีอะไรนำอ่ะ นอกจากที่จะกินพืชอย่างเล่ร่อน โอ้พาราซอ เฮ้ย มาดิมาดิ มาดิมาดิหมุนตีหมุนตีจระเข้ไดโนเสาร์ฟาดหาง จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว มี เอาดีแท้จับอะไร มานี่หนูมานี่หนูมานี่หนู มานี่หนูมานี่ โอ้โห ปิดเสียงเพลงได้ไหม โอ้ รีเซ็ตอีกแก เดี๋ยวผมจะประกาศรับเพื่อนนะครับในวันนี้วันเดียวนะฮะวันนี้เอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรวะ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนผมนะครับแอดมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดชื่อให้ดูนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมวงไว้ดีกว่านะครับ นี่ โอเคเนี่ยตัวผมนะครับ จำไว้จำไว้จำไว้ จำชื่อผมเอาไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมมาแอดด้วยนะครับผมแอดผมรับแค่4คนสุดท้ายนะครับ4คนสุดท้าย4คนสุดท้ายนะครับผมจะรับเป็นเพื่อน เอาชิโร่ตัวนี้หน่อยดิเพิ่งโหลดมาได้เมื่อวาน โอ้โห มันไม่ได้ต่างอะไรเลย เดินก็ช้าตุ้มเตี้ยมอ้าว ตัวบอกตุ้มเตี้ยมนี่เริ่มวิ่งเร็วละ เฮ้ยแบ็คคิโอเฮ้ยแบ็คคิโอ มาลังกันฟัด มีคนบอกว่าให้ทำคลิปไหมครับนั้นหน่อย ก็ ยังไม่ทำนะเพราะคลิปนั้นยังไม่ถึง5ไลค์เลย ที่เพิ่งไปดูมาก็ประมาณ3ไลค์นะครับ3ไลค์เองอีก2ไลค์ก็ได้ทำละ อย่างเด็ดอร่อย แบะ ลืมไปมันเปลี่ยนสีได้ เนี่ย สีได้ทุกสี สีนี้เหมาะสุด แนบเนียนไปกับดิน โขลนหิน เฮ้ย กินยาแล้วน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีเรื่องแล้ว มาสิ มาดิ มา มีเรื่องเดี๋ยวปัญหาดิ เดี๋ยวฟาดหางจระเข้ เดี๋ยวเจอไอ้กิโลฟาดหาง นี่ นี่ นอนหลับซะเลย นอนหลับโชว์ นอนหลับโชว์ เฮ้ นอนหลับโชว์นี่มีคนมากำลังเสริมเต็มเลย โอ้ย ตาย <laughs> ตาย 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 ตายเกลี้ยง เกลี้ยงตาย <laughs> บอกแล้วท่านผู้ชม ไม่มีอะไรทำให้ได้หรอก นอกจากจมูกอันยาวยืดของผม ที่มันอยู่ได้ทนนานล้านปี เฮ้ย ไม่ต้องพูดละ โอ้โห ไอตัวนี้ มาเลย มาเลย โห ทีเดียวพุ่ง 99 บวก เอ้ย มาสิ มาสิ อีหนู มาสิ แน่จริงก็จะเสือกมา ไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาละ เพื่อน เพื่อน ว่าไงเพื่อน โอ้โห มันไม่เดินทั้งนั้น เออ นี่ไงเพื่อนว่าปะเนี่ย เพื่อนก็ไม่มี หางก็ไม่มีลูกตุ้ม จะตียังไงเนี่ยฮะ ตีแบบฟืด ฟืด โอ้โห เฮ้ย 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 เอาดิ เอาดิ เฮ้ย มาสิ อีหนู มาสิ ช่วยด้วย ไม่อยากเก๋ากับมันแล้วอ่ะ เฮ้ ผมเพิ่มเลย ผมเพิ่ม หมดซากที่สูญพันธุ์เลยเหรอวะ มาเล่นสัตว์แปลกบ้าง ผมจะเล่นตัวนี้ สีขาวล้วน ล้วนเลย บอกขาวล้วนนี่โห เนื้อล้วนชัดๆ ยิปปี้ ยี่ฮ่าฮ่า เฮ้ย โจมตี โอ๊ย เจ็บ ช่วยด้วย นี่ตายคาตรงนี้แหละ อะ ฉันจะเอาแกฉันจะใช้อัลลอซาลัด ฉันจะล้างแกด้วยลูกฉันจะฆ่าแก โอ้โห โอ้โห มันมีลูกตุ้ม มา ลูกตุ้มก็ไม่กลัวแล้วเลย บอกว่าลูกตุ้มไม่กลัวแต่ตายซะแล้ว โถ่เอ้ย เรานี่โง่จริงๆ มันมีอะไรให้เล่นมั่งวะ เดี๋ยวไปเอาไป เอา เพื่อนเหลว ตายต่อหน้าต่อตา เดินแบบ slow slow motion slow motion slow motion ไม่ไหวแล้ว ทุกคนดูสิครับ ทุกคนดู เดินตั้งแต่ตรงนู้นมายันเนี่ยโอ้ คนเหนื่อย เอ้าเพื่อนตาย สูงกว่า2 เท่า นี่มันอันตราย ถ้าฉันฆ่ามันได้ฉันก็ฆ่ามันไปนานเลย ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรทำ นอนโซ่เซ่ไปอย่างนี้เลย เอ้ยไม่ไหวแล้ว ถ้าใครนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย บายบาย บายบาย บายบายนะทุกคน